สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบอร์ด J Hero ทุกคนนะครับ นี่ก็คือรายการทุ่มทุนสร้างพาเที่ยวครับ รายการพาเที่ยวที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน และรูปแบบรายการของเราจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาครับ ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของคนทำเป็นรายการพาเที่ยวที่อินดี้สุดในโลกแล้วครับ วันนี้ครับผมจะพามาเที่ยวที่งานนี้ครับ โชวะไรเดอร์โปรเจกต์ Anniversary of Three Generation และตรงนี้นะครับ ก็เป็นส่วนของการจัดแสดงสินค้าไรเดอร์ครับ พร้อมของขายเริ่มจาก อันแรกนี่ครับเป็น ถ้วยรางวัลแฟนพันธุ์แท้คาเมนไรเดอร์ครับ รางวัลสุดยอดแชมป์แฟนพันธุ์แท้แห่งปี สองพันเจ็ด ครับ แน่นอนฮะต้องเป็นถ้วยของคุณสมบูรณ์เกรียงอารีกุลแน่นอนนะ พร้อมกับหัวขนาดหนึ่งต่อสองนะส่วนไปทางนี้ส่วนไปดูทางบ้านทางด้านนี้ครับ เป็น โมเดลฮะจะบอกว่า ต้นฉบับเลยนะเนี่ย นี่ฮะมีขายในงานนี่ฮะหัวเข็มขัดไรเดอร์ครับ ไม่ถึงหัวเข็มขัดช็อกเกอร์ด้วย โมเดลอะไรต่ออะไรเยอะแยะเลย และนี่ครับเป็นสมุด photobook หายากมาก และบรรดาของสะสมมากมายไก่กองไม่ว่าจะเป็น เข็มขัด ตัวตุ๊กตุนตุ๊กตา และจะไม่ว่าจะเป็นซอมบี้ก็มีฮะ มีโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลย ส่วน นี่ก็จะเป็นหนังสือนะครับ ก็จะมีหนังสือ รู้สึกว่าเล่มเนี้ย รู้สึกว่าจะมีแปลไทยด้วยแต่ว่า ผมซื้อไม่ทันฮะ ส่วนนี้ก็จะเป็น ซี ดี เพลง Original Soundtrack ของ Rider นะครับ มีทั้งเป็น ซี ดี แผ่นเสียง โหถ้าทางจะเก่าน่าดู และไอ้นี่ฮะเขาเรียกแผ่นอะไรไม่รู้ แต่จำได้ว่าเกิดทัน Laser Disc ป่ะ ส่วนตรงนี้ฮะก็จะเป็น แท่น standby ของไรเดอร์เป็นแก้วครับ ราคาน่าจะหลายบาทอยู่ แล้วก็โมเดลมากมายเลยครับ นี่ฮะมีของขายด้วยไม่ว่าจะเป็น โอนสแตมอะไรต่อมีอะไร ของขายเยอะแยะเลยครับ
โอ้น่าทำนะฮะเนี่ยทำเป็นหนังสืออ่ะน่าทำนะ
ฮะ อ๋อ <laughs> พอดีวันนั้นไปญี่ปุ่นแล้วเจอเขาแล้วเขาเซ็นให้
อ๋อ
อ๋อครับผม
อ่า
ไม่จริงๆครับมันน่าทำเป็นพวกเป็นเป็นภาษาไทยอะฮะ
อยากเหมือนกันอยากเหมือนกันเดี๋ยวขอจริงๆไอ้มีทางว่าอย่างเงี้ย
มีทางไหมไงพี่พี่
อย่างเงี้ยวางอย่างเงี้ย อันเนี้ยเล่มเนี้ยหน้าอย่างนี้ป่ะ
เยอะ แล้วจะวางยังไงล่ะพี่
ด้วย
ด้วยด้วยความสามารถของตาแมนนี่ไม่มีแน่
เอาหนังสือเล่มใหญ่ดีกว่าไหม
ฮะ
นี่สือเล่มใหญ่ๆดีกว่าไหม
ไม่ไม่ไม่
คุณแมนไม่มีไอ้ไอ้ stand กลางเหรอ
ไม่มีสแตนครับ
เฮ้ยนี่อย่างนี้ได้ป่าวะ
ตรงนี้
เออ
นั่นแหละพี่โอ้โหเป็นสิริมงคล
อย่าง
โอ
แน่
เงี้ยเนาะ
้
โอ้โหเจ๋งอ่ะ
แต่ตั้งไม่ได้ ตั้งไม่ได้ตั้งไม่ได้วีสามดังกว่า
อเมซอนเป็นโผล่สัตว์ประหลาด
มีซอนไม่ดังยี่สิบสี่ตอนเอง
น้อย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 เกิน
โอ้ยอเมซอนมันโผล่มาครึ่งตัวผมว่า
เออ
มันโสมม
อีกนิดนึงนะอีกนิดนึง
มันแมนขยับ
ไม่ขยับแล้วกันทั้งนั้น
มันไม่ได้เขาติดเทปฝั่งนั้นดึงไม่ได้
ขนาดนั้นเลยนะพี่
เขาติดเทปอย่าเลยแมนอย่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวมันจะบรรลัยกว่า
นี่พี่ก็ไปเจอนักแสดงวีหนึ่งมาแล้ว
อ๋อเจอฮะแต่แต่มีเขาจะเขาจะเขาจะเข้าเข้าถึงตัวยากเพราะว่าเขาคิวเยอะอันนี้แต่ซัตโตชิเงรุนี่พอดีวันนั้นไปแล้วเหมือนยุคนั้นคนยังไม่ฮิตอ่ะ
อ๋อ อืม
เออแล้วคนเลยมาบอกเฮ้ยเสียดายไม่ได้ถ่ายตายไปแล้ว
ฮะ ตายแล้วเหรอ
ตายไปแล้ว
เกอร์ไงตายไปแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
คนก็บอกเขาบอกผมโชคดีได้ถ่ายด้วย
ที่นักแสดงไรเดอร์ที่ตายไปนี่มีคนนี้คนเดียวปะหรือว่า
ไรเดอร์แมน
ไรเดอร์แมนด้วยใช่ไหมเออใช่ไรเดอร์แมนก็คือเสียไป
สองคน แล้วก็สตองแท็กเกิล
อ่า
เกิน
จริงๆแท็กเกิลเนี่ยตอนแรกเขาจะบอกว่าใช้เป็นเขาจะตั้งชื่อไว้ว่าคาเมนไรเดอร์แท็กเกิลด้วยนะแต่ตอนหลังไม่เอา
อ่าฮะ
อ๋อ คือจะแบบว่าจะแยกซีรีส์หรือว่าไม่ไม่ได้แยกใช่ไหม
เขาบอก ไม่ไม่ไม่คือคือเขาจะตั้งชื่อแบบนั้นไงเป็นไรเดอร์หญิงตอนหลังคนที่เป็นไรเดอร์หญิงก็คือไรเดอร์อะไรฟาร์มยูนิต ในในประวัติก็จะมีกำหนดไงตอนหลังๆก็เริ่มมีใช่ไหมพวกคิบาร่าพวกอะไรเออเยอะแล้ว
คิบาร่าใช่
มีขึ้นเวทีวันไหนครับ
เห็น วัน พรุ่งนี้วันนี้ด้วยมั้งแล้วก็วันศุกร์
อ๋อครับผม
พรุ่งนี้แหละเออเห็นวันเสาร์ด้วย
ครับผม
สามวันแต่ก็โม้อะไรไปเรื่อยๆแหละครับเหมือนกัน
ครับ แล้วของพวกนี้นี่พี่ใช้เวลาสะสมนานประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็เขาเก็บมาทั้งชีวิตแหละเก็บไปเรื่อยๆครับมันก็เยอะอะ
ครับผม ครับ
คือคือไม่ได้เก็บมากกว่าผมก็ได้ทีละนิดทีละหน่อยแล้วบางทีอย่างกระป๋องน้ำก็เพื่อนไปญี่ปุ่นหรือใครไปญี่ปุ่นว่ากินน้ำแล้วกระป๋องมาให้ผมนะช่วยซื้อหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ
ผมจ่ายร้อยเยนกระป๋องนึงมันรู้สึกกระป๋องละร้อยเยน
อ๋อ
อ่าก็บอก ก็บอกเพื่อนว่าใครใครกินแล้วก็เอากระป๋องมาฝากผมแล้วกันก็ได้มาทีละกระป๋องทีละกระป๋อง
อ๋อ
นี่ยังนี่กำลังจะได้มาอีกสองกระป๋องนะอเมซอนกับมดเอ็ก
อ๋อ แล้วของชิ้นไหนที่แบบว่าภูมิใจที่สุดอะแบบได้มาแล้วแบบภูมิใจมากอะครับ
อ่าเดี๋ยวหาให้ดูครับไม่ไม่ได้อยู่ในนี้
ครับผม
จะเอาไว้คุยบนเวที
อ๋อ
ผมมีของญี่ปุ่นด้วย
อือหือ
โอ้
นี่คือต้นฉบับที่มาทำอันเนี้ย เนี่ยนี่คือของไทยแต่ของญี่ปุ่นคืออันนี้ไง
อ๋อ นี่ของญี่ปุ่น นี่ก็แปลมาอีกที
แปลเป็นไทยไงเอออันนี้ต้นฉบับญี่ปุ่น
อ๋อ เนื้อหาเดียวกันเลย
อันเดียวกันตอนพิเศษเจ็ดไรเดอร์
อ๋อ
ตอนนั้นเป็นซีรีส์ผมดูช่องเจ็ดมันรู้สึก
ไอ้นั่นหลังๆนะครับ
หลังๆนะ
ก็ไม่มีอะไรก็คือนี่สติกเกอร์สมัยก่อนเด็กๆไง แต่เด็กๆพวกสติกเกอร์สองบาทเนี่ย
อ๋อ
เมื่อก่อนเนี่ยจะเนี่ยถุงมันสองบาทแล้วก็จะเป็นสติกเกอร์รุ่น
อ๋อ
รุ่นสมัยก่อน
โอ้ โอ้
แกะเล่นมาเหมือนกันเนี่ยแกะ วี สาม ไปอันหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
<laughs>
Countdown three two one ให้รู้เองนั้นแรปเปอร์อยู่ตรงเนี้ยผมจัดให้คุณแบบว่า this clear we don't have a beer Then ให้ J R just a pass my tonight wanna feel that time you know let's party now โห โหดีมาก เก่งมากเลย
ครับก็ก็บอกว่าเอ่อเขารู้สึกยินดีมากนะครับกับงานที่ได้จัดครั้งนี้ครับ
ครับ อ่านะครับ Um, the first Masked Rider was produced in nineteen seventy-one, more than forty years ago.
ครับ
And in Japan, of course. And I'm very impressed that after more than forty years, and in a country like Thailand, far, far away from Japan, people are still following Masked Rider. I'm very impressed. Thank you.
ครับก็ อย่างนั้นแหละครับ อ๋อ ครับก็ ยูเซบอกว่า มาสค์ไรเดอร์ตัวแรกเนี่ยนะครับก็มีมาตั้งแต่เจ็ดสิบปีที่แล้ว นะครับ สี่สิบปีที่แล้วนะครับ
หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งใช่ไหมครับ
สี่สิบปีที่แล้วนะครับแล้วก็ ได้ถือกำเนิดขึ้นในประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งก็อยู่ห่างไกลกับเมืองไทย มากพอสมควรแต่ว่าประเทศไทยก็ยังได้ ชื่นชมแล้วก็ ยังเป็นแฟนของไอ้มดแดง อยู่จนถึงทุกวันนี้ก็มีความยินดีมากเลยครับ ครับในเรื่องของการตลาดสำหรับต่างประเทศนะครับเขาก็ได้มีการ ดำเนินการ ฉายนะครับแล้วก็สร้างมาสค์ไรเดอร์สำหรับต่างประเทศในยุโรปและในอเมริกาด้วยนะครับก็หวังว่าจะ เป็นที่นิยมกันมากขึ้นครับ
ครับขอบคุณคุณนากามาสุมากๆเลยนะครับ Thank you so much นะครับ
สวัสดีครับ อันตัวเราเกิดมาไม่เคยจะพบหญิงใดมาก่อนงามงอนอรชรเหมือนบังอ่อนคนนี้ตรงลงกาวสะเทือนเมื่อเธอส่งยิ้มให้มาคนดีโอ้แบบตามใจ มานะเป็นแฟนฉันนะเธอมา ลองนะลองดูสักครั้งไหมนะมานะคนนี้รักแท้ต้องมานะพยายามให้ถึงจุดหมายได้เกิดเป็นชายทั้งที ลองเปิดบังหัวใจแล้วบอกเขา